สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามพ่อสมบัติเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เสียดายงวดก่อนเกือบมันสามตัวแตกนะครับวันนี้พอจับให้แล้วที่เด็ดโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นตัวใดตัว เพิ่นให้มาเน้นๆเลยนะครับ ไปฟังจาก คุณพ่อกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อสมบัติครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออครับ
ไปสิประการในเรื่องนั้น
เอาเก็บ
<laughs> ลืมอีกแล้ว งานตรงนี้หรอค่ะ เอาละครับวันนี้มาตามพ่อสมบัติเนาะ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายไปพอ
อืม
คือชิว่ามีอีกแล้วเนาะ
กลุ่มสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
เมื่อก่อนพอแล้วหายตัวเลยนะคือ รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับสามตัวแตกเนาะ
เออเกือบสามตัวแตก
<laughs> นี่เตรียม
เฉียวเฉียวเฉียว
เชียวเดียวเดี๋ยวว่า
เออ เฉียวไปนิดนึง
เฉียบนิดนึงเด้อนะครับก็ถือว่า แม่นนี่ลีเนาะเด็กพ่อสมบัติเนี่ย เอฟซีก็ลองคอมาลาย เอาไปตีบอกก็พ่อสมบัติหาข้าเดียว
ค่ะค่ะหกค่ะ
ให้เป็นเรื่องเอาสมุด
ก็เป็น พลาดแต้มเดียวเนาะพ่องวดที่ผ่านมาว่าหั่น
เออ เออ
เป็นเก้าเก้าเอ้ยนี่ยังก็เจ็ดสาม
เก้าหกสาม
เก้าหกสามหก
เก้าหกสอง เหรียญเก้าหกสอง มันออกเก้าเจ็ด
มันออกเก้าเก้าเจ็ดสอง
เออมันออกเก้าเจ็ดสอง
แต่ว่าสามตัวนี่มันก็ผิดแต้มเดียวก็ถือว่าสุดยอดอยู่เดะเนาะ
หายากเติบขึ้นแล้ว
ค่ะหายากอยู่เดะมันเพี้ยนแต้มเดียวเนาะ
แล้วว่างว่างถือตัวอีกซ้ำ
ค่ะ
มันว่างสินะเดี๋ยวเขามาจับใส่เอานะว่างถือตัว พอมันว่างสิมันมา
ให้ ให้วิ่งหยังก่อนงวดผ่านมา
ฮะ
เลขวิ่งเข้าอยู่เดะเนาะ
เขานั้นวิ่งเก่าตัวเดียว
วิ่งเก้าตัวเดียวค่ะงวดที่ผ่านมา
อืม เข่าตัวหนา
อั่น เอฟ ซี บางคนเขาเจ้าก็เอาไปซื้อวิ่งตัวเดียวก็มีเดะ
เข้าไปเล่นดิ
ไปเล่นวิ่งตัวเดียวแต่ว่ามันบ่ได้หลายดอกวิ่งตัวเดียว
เออไม่ได้หลายแต่มันไม่ค่อยเสีย
แต่ว่ามันบ่ค่อยเสียมันตัวเดียวเนาะ
เห็นเห็นเห็นว่ากันให้มาเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดเลยขันตัวเดียวดินี่
หมายถึงวิ่ง วิ่งตัวเดียวเนาะ
เออถูกตัวเดียวตลอดมา
ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายวิ่งตัวเดียวแต่ว่ามันก็บ่พลาดจั่งซี้นะ
มันไม่ได้หลาย ยุ่งเทียบวิ่งเทละหมื่นนะ
ค่ะ
เหรียญเทละหมื่นเทละหมื่นยุ่งเทียบ
วิ่งตัวเดียวนี่หมื่นหนึ่งมันจะได้เท่าใด
เออ สองหมื่น
ติ
หมื่นหรือสองหมื่น
โอ้ได้บ่หลายซั้นเนาะ ว่าเพิ่นเลขวิ่งนี่บ่พลาดเนาะตัวเดียวแต่ว่ามันบ่ได้หลายซั้นนะ
บ่บ่ผ่านเสีย มันไม่ได้หลายสัน
อืม
วิ่งหมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่นจั่งซี้
เนี่ย คนก็เลยว่ามันปานใดเนาะ
แต่มันได้น้อย
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าเสียดผู้มักก็มักอีหลีได้เด้อให้เจ้า
เลขวิ่งเนาะเขาเจ้าว่ามันบ่ขาดทุน
อืม
เพราะว่าตัวเดียวมันได้อยู่แล้วจั่งซี้นะ เสียงหยังนกบ่
วันนี้วันนี้สองกับสามนี่มาตัวหนึ่ง
อืม
สองกับสามนี่มาตัวหนึ่งจักตัวไหนสิมา
หกกับสามมันจะพอ
อืม
แต่ว่าเรื่องวิ่งเรื่องวิ่งมันตัวใดก็พอ
ไม่มั่นใจฮะ
วิ่งตัวใดก็คือวันนี้
ว่าหันที่มื้อมื้อนี้
งวดนี้
มันนี่แหละ
งวดนี้
มื้อนี้มันวิ่งตัวใดดีเนาะสามกับสองอะนะ
ที่แรกพ่อไอ้หาวะ
มันมีสามมีสองมีห้านี่นะ
แม่นเพิ่นให้
เออที่แรกพ่อไอ้หาเนาะ
ที่แรกวิ่งห้า
เออแต่ว่าก็มั่นใจห้านี่ล่ะ
ยัง
ห้า
เอาเอาห้านี่แหละอืมเอา
เอาหาเก่าแล้วพอเนาะ
เอาห้าคือเก่า
ห้านี่แหละ
หาคือเก่าเนาะแต่ว่าก็
วิ่งห้า
สิเข้าหม้องใดบอกบ่ได้สิเข้าหม้องใดบอกบ่ได้มาอยู่
มี อืม ห้า
ใจพอสิเล่นห้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามไปจั่งซี้แล้วก็ห้า ห้าสอง ห้าสองกับ ห้าสองกับห้าสามกัน
พ่อพ่อจับตัวได้ให้มันนี่
วิ่งห้าหาสองหาสาม
มั่นใจแต่เจ็ดศูนย์สามกับห้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามกับห้าศูนย์สามสาม้ตัว
โอ สามตัว
อืม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ด
ห้าศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อืม
ห้าศูนย์สาม
ห้า
อ่า
ศูนย์สาม
เออตอนนั้นน่ะ
เออ
มันต้องหลายหางเนาะพอแล้ว
สองตัวได้ยินว่าพ่อว่าอีหยังก็หาสองหาสาม
สองตัวจับหาได้ปะ
สองตัว
อืม
ศูนย์สามกับศูนย์ห้า
ศูนย์สามศูนย์ห้า
อืม
อืม
ศูนย์สาม
อืมศูนย์ห้าอืมพอเท่านั้นนะอืม
ศูนย์ห้าโอ้สำเนียงพอ คือยินพอว่าเอาว่าอัน
ให้เขาไป
สอง
ให้นั่นก็ให้เขาไปเฮ็ดเอา
อืมอืม
วิ่งห้า
ตัวตัวสามเนี่ย มักสองก็มักโอ้
ห้า
อืมมันค่าใจแต่ว่าลักลักร้อยลักหยัง
จักสิเอา
โอ้ลักหน่วยเนี่ย
เออ
โอ
ตัวท้ายมันเนี่ยบ่สามกับสองนั่นน่ะ
้ โหเป็นยังไงเนี่ยเหรอพ่อมังสัน
อืม
เขาก็เฮ็ดชุดกันเป็นต้นไม่ตื่นเนาะ
สามสามกับสองมันสิมาตัวหนึ่งนะ เลยเน้นสามนะ
อืม โอ้โอ้เข้าใจละมันไม่ตื่นเขาต้องแก้จังซั่น เขาต้องตัวกันพอแล้วนำ
ฮะ
ต้องเฮ็ดชุดกันนำ
อืม
โอ้แม่น
โอ้ยอย่าไปเป็นหลายๆมัน
โอ้
หลายตัวหลายบ่ดีดิ
เด้
เออเอาเท่านั้นเขาเขียนไว้นะ
อืม มันคือเป็นค่าใจเนี่ยเหรอคือพอ
อืม
ถ้าเป็นค่าใจเด้
เข้าใจเลย
อืม หมายถึงว่าสามก็ได้สองก็ได้สิหมายความหมายพอ
เออ
เออเพิ่น
พอแล้วฟังเสียงหนึ่งพอแล้วเสียดายนะ
ที่เพิ่น
สามกับสองมันสิมาตัวหนึ่งอะนะ
เออ
เพิ่นยังเสียดาย
เออเออ
เออตัวท้ายมันน่ะสามกับสองมันมาตัวหนึ่งจักสิมาตัวใด
เออตัว ตัวเด็ก
ใจมันเอาสามอะนะ
เออแต่แล้วพอเราคัดสาม
เออ
แต่ว่าโอ้มันคือตัวเดียวหนึ่งมันก็พ่อหนาเขียนไว้อยู่เด้ ทีนะความหมายผม
ถ้าเข้ามาสองมาหาเทียบปัดออกมันขึ้นแต้มหนึ่งเป็นสามจังซี่นะ
เออ พอพอ
เลยว่ามั่นใจสามเลยว่าขึ้นก้อนเลยบัดนี้
พอพอดักแล้วนะ
เออแล้วมันขึ้นเป็นสามไปเลยนะ
เจ็ดศูนย์สาม ห้าศูนย์สามสินะเนาะ
เออ
คือชุดหลักมันว่าล่ะ
เออนี่แหละตัวมักมันน่ะ
อืมอืม แต่ความหมายพอว่าธรรมดาที่เป็นสามารถเป็นเจ็ดศูนย์สอง
เออ
ห้าศูนย์สองก็ได้
เออแล้วแต่
เออผมกันเถอะเนาะ
เออเอาเอาเท่านี้ละเออเอาเท่านี้ละอย่าเอาหลายเออเอาหลายหลายเออ
เอาเท่านี้เลยพอเอาผู้ใดฟังก็ฟังเอาเนาะ
เออ
ผู้ใดยินได้ฟังให้มักสองเก้าสองใส่
เออมักสองกับสองใส่
มักสามเก้าสามใส่แต่ว่าพอไม่เขียน
เออพอพอสามกับสองมันมาตัวหนึ่งนะจักตัวสี่มาแต่ว่าใจมักสามบัดนี้
อืม อืม ศูนย์สาม
ศูนย์ห้า
เพราะว่า
ศูนย์ห้าพอว่า
เพราะว่ามันขึ้นทีละแต้มทีละแต้มทุกงวดนะบัดนี้เลยมามักสามบัดนี้
อื ม ครับขึ้นว่าจะขึ้นมาก่อนได้ปะ
แต่ละ เออแต่ละการเป็นสองเนาะ ละการเป็นสองแต่มันเคยขึ้นแต้มนะเขาเลยมาขึ้นนี่บัดนี้เขาเลยมาขึ้นเป็นสาม
เออ ไว้ขึ้นทาแล้วเนาะพ่อเนี่ย
<laughs> เออ
อืมพอแล้วขึ้นทาแล้วเนาะ อืม ซ้ำนี่ วิ่งนี่คือวิ่งห้า
วิ่งวิ่งหาไปเลย
อืมห้าบนบ่พ่อ
บน
โดนโดนต้องลางกันบ่
แล้วแต่
ลางอะไรอยู่
แต่มันก็หลายงวดแล้วเด้
เด้
เนี่ยเนาะ
กันกันลางเนาะ
เออมันมันมันก็หลายงวดแล้วเด้
กันล่าง
บนล่างไว้แล้ว
บนล่างแล้วเนาะวันไหนเนาะมันหลายวันแล้ว
เออล่างไปน้ำแล้ว ถ้าจะลงล่างมันหลายงวดแล้วเก้างวดสิบงวดมันจะลงทีหนึ่งนะ
อืม ครับ ศิลปินเพิ่นว่าพ่อพอสมบัติเว้า เนาะ
อันนี้แหละแท่งหัว
โค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
อืมตัวนี้แท่งหัวไม่ต้องแท่งหลายดอก
อืม ผู้ได้ยินได้ฟังก็อยากได้สองก็สองใส่
อืมมักสองกับสองใส่
เออ
สองกับสามมันมาตัวหนึ่ง
สองกับสามมาตัวหนึ่งคือไทย
แต่แต่แต่เขาเอาสองใส่ยันมาขึ้นสามนะเขาเลยหลัดก่อนเลย
เออลัดก่อนเลย
<laughs> เออมันว่างสั่นตลอดนะแม่นบ่หั่น
แน่นอยู่พ่อ
มันขึ้นแต้มขึ้นแต้มตลอดนะ
ขึ้นแต้มตลอดเนาะว่าไงวันนี้ดักให้ทาเลย
อืม เออวันนี้ดักก่อนเลย <laughs> เออเออเออ
อ้าววันนี้ดักเลยเด้อพี่น้องเนาะ
มันจะพลาดแต่ละแต้มเนาะ
อ่า อืม
เออมันชอบขึ้นแต่ละแต้มนะ
อืม นะครับ ตามนี้อ่ะได้แล้วตามนี้เด้อนะครับ
บางมัน อืม
พ่อสมบัติเนาะ เพิ่นมั่นใจแล้วเพิ่นว่า
อืม
มันขึ้นแต้มดีหลายพอขึ้นโดยทาเลย เลยเป็นเจ็ดศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม กับศูนย์สามกับศูนย์ห้าตัดให้ วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะวิ่งห้านะครับรัฐบาลไทย
อืมแล้วแต่แล้วแต่
แต่ว่าให้ผู้อันมักสองเนี่ยเอาสองใส่เลยเจ็ดศูนย์สอง ห้าศูนย์สองสิ
<laughs> เออไปสั่นละ
อืมครับผม อืม ไอ้สามตัวอาจจะมีศูนย์สองอีกตัวหนึ่งก็เป็นได้
อืมมีเสียดมีเสียด
มีเสียแต่ว่าความพอเดี๋ยวไม่อยากให้หลายตัว
อืมบ่อยากให้หลายตัว
เออว่าแล้วเอาหน่อยๆแขนๆโลด
อืม
ได้เป็นได้เสียเป็นเสีย
ได้เป็นได้เสียงเสีย <laughs> เอาขาดขาดเลยเนาะ
<laughs> ขาดขาดแล้วเนาะนะ
เออ
โอ้สุดยอดเลยครับสำหรับแนวทางของพ่อสมบัติเนาะ
ถามว่าก็จะสิห้องน้ำก้นเท่านั้นละ
อืม <laughs> เอาได้ยินได้ฟังแล้วก็ลองเบิ่ง
<laughs> เออคือว่าสองมาคือว่าสองมาคือเปียวสามมันไปเอามันจะจังไดล่ะมันมันเคยมันขึ้นขึ้นแต้มขึ้นแต้มก็เลยขึ้นก้อน
เออ มันเคยขึ้น
มันเคย
นะ
อืมมันเคยขึ้นมันเคยขึ้น
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ แต่ที่จริงมันก็มาสองนะแต่ว่าเราเห็นมันขึ้นแต้มขึ้นแต้มทุกงวดเนาะเราเลยมาขึ้นเป็นสามมันนี่
เอา เอาเข้าใจแล้วเข้ามาพอแล้ว
อืมความหมายของมัน
เขาบอกจริงที่คลิปนี่ตามหลักแล้วมันจะเป็นเจ็ดศูนย์สอง
เออ
ห้าศูนย์สอง
เออ
อืม
อืมแล้วเพราะว่าพอเราสังเกตมาหลายงวดแล้วมันขึ้นแต้มหนึ่ง
เออขึ้นแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่ง
ก็เลยขึ้นให้ก่อน
พอเลยขึ้นให้เลยงวดนี้
เออเลยขึ้นในก้อนเลยบัดนี้
เออว่า
<laughs> มาก็มามาก็มาเออ
ว่า มากับมา มาเก่าบ่มากับเอา
เออเออมาก็มา
ไปสินะเข้ามาเพิ่น
เออความหมายมันเป็นซั่นล่ะ
ถูกต้องนะพ่อเนาะ
เออ
ให้เลขวิ่งมัน หลักร้อยเนี่ยพ่อมักตัวใดพ่อตะเกาเนาะ
แล้วก็พอฟันหาตัวเดียวที่สามตัวบน
ปัญหาตัวเดียวเนาะ
มันบอกหม่องว่าได้นะมันสามในสามตัวมันไปได้ทุกหม่องนะ
อืม ครับครับ คิดฮอดสมัยพอแล้วบอกว่าเอาเก้าใส่กับหนึ่งใส่นะมันออกเติมเลยมันเนาะ
เออ
ไม่เลยลักลักร้อยเพิ่นนะ เลยถามเบิ่ง
เออวันนั้นกันเอาหลักร้อยใส่ไว้เข้าสามตัวเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ให้วิ่งในสามตัวนี้มีอย่างแน่พอพอคิดว่า
ฮะ
ให้วิ่งตามตามหยุมพอเนี่ย
โอ้ยวิ่งสามตัวมันบ่ได้ทุนมันก็ได้แต่ทุนคืนซื่อๆบ่ต้อง
ตามสูตรเนี่ย โอ้มันได้ทุนเสือ
เออ
แล้วหลังมันสิมีเสือหา เห็นไหมพอ
ห้าหนึ่งพอเคยถือสองตัวก็เคยถือ
อืม
แต่วิ่งอย่างหลายก็สองตัวเคยวิ่งอยู่ ห้าหนึ่งก็เข้าฮอดสองตัว
อืมขอพัดส่งนี่เลยครับ
เอ้าเป็นหยัง
อืม ขอพัดซะขอพัด มันย้ายบ่ไปวัดบ่
ไปใจว่าไปทั้งหมดน่ะ เอาไว้นี่ละ กูเข้าใจเงินอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวเขาก็สิมากินเอาดอก
เอออืม ขอให้สร้างพอด้วยจะไปวัด
เออชอบแต่ข้าวผัดมา
อ่ะตามนั้นนะไม่ตีเนาะ
บ่กินข้าวผัดจักเที่ย
<laughs> รู้มาเขาพัดบ่
อืม
อ่ะตามนั้นนะครับพอสมบัติ
เออ
เน้นได้แล้วนะครับ เพื่อไว้แล้วเบิดแล้วบัดนี้ผู้ใดบางน้ำพันน้ำพอแล้วจัดเอาเลยนะครับเจ็ดศูนย์สามห้าศูนย์สามนะครับศูนย์สามศูนย์ห้า
ให้เล่นอยู่ในนี่ล่ะจากลายขึ้นแค่แต้มเดียว
อืมขึ้นไปทานแล้ว
เออขึ้นนี่ขึ้นก้อนเลยเดี๋ยว
ขึ้นไปควัน
ขึ้นก้อนเลย
ว่าไงอยากมีขึ้นลงอย่างเดียว
อืมอืม
เอาไงอยากให้
ขึ้นขึ้นแต้มหนึ่งให้ลงแต้มหนึ่งเท่านี้ละ
ครับผม
หวยบนนี้นี่
วันนี้หน่อยนี้เนาะเรียกพอเนาะ
ฟันธงเลยคือหานะ
อ่ามาแน่นอนครับ
ตัวเดียว อยู่ไสบอกว่าได้
เออบอกว่า
คือหันฟันเก้าความเก้าสิอยู่ท้ายแม่งเอามาไว้หนาวบ้า
เอ อหมายฉันเนาะเนาะ
จับผิดทาง
ค่ะ
หมายถึงว่า
เออ
ในสามตัวเนี่ยบอกไว้ว่าตำแหน่งไหน
มาเลยนี่สามตัวมีแท้
มีแท้เนาะพอต้องต้องมีหา
อืมมีแท้ ต้องมีหา
อ่าวันนี้เอาเด้อพี่น้องหาหาใส่
ต้องมีหา บอกมองอยู่บ่ได้
บอกผมอยู่ว่าได้ขอบคุณว่าหลายๆเด้อนะครับให้ชมมาน้ำมวลเนี่ย
เออเออ หลานเออ หลานหลานเขยยังจะได้